ครับก็จะพาไปดูนะครับพ่อพลายนะครับงายาวที่สุดในจุดนี้นะครับ เป็นชื่อพลายอะไรนะ ชื่อพลายมงคลนะครับ งายาวที่สุดตอนนี้ตกมันนะครับ <coughs> โซ่อะไรเล็กจัง ควานเข้าใกล้ได้ไหมนี่
บอก
ควานก็เข้าใกล้ไม่ได้ ครับพลายมงคล
แต่ตัวที่เอากลับนู่นอ่ะเข้าไปฟาดขี้ได้สบาย
ฮะ
ไอตัวที่เอากลับอ่ะ ไปฟาดขี้ได้สบายเลยตัวนั้น
เป็นช้างของพ่อสมโรจน์นะครับ
ชอบกันได้ស្លឹកធំនេះវាបករួយបានទៀត
ยอดนะครับ เวลา หายตกมันจับได้ไหม
ได้
มันหยุดสะบัดเลย ไม่สะบัดแล้ว
ไม่หยุดก็สะบัดเหมือนเดิมเลย
ไม่หยุด สะบัดตกมาแล้วทำไหม
ถ้าไม่ใหม่ก็น่าจะทำอยู่นะ
โซ่ผูกมาจากนู่น
นู่นถูกนะ
มันเคยเดินลงไหมล่ะ
เดินไปเล่นที่โคลนข้างล่าง แล้วเดินขึ้นมา
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้นครับ ไปแอบดูช้างตกมันนะครับ พลายมงคลนะครับผมรูปหล่อ มากนะครับ หันมาแล้วนะครับ ถึงครับ นี่ครับ เดินมาแล้วนะครับ นี่นะครับตกมันนะครับ ถ้าไม่ตกมันก็ น่าจะได้เอากลับบ้านนะครับแต่ว่านี่ตกมัน ก็ไม่กล้าเคลื่อนย้ายนะครับผม ออกทั้งลึงออกทั้งขมับเลยนะครับ ถือว่า ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องพลายทองแท้ช้างบ้านทุ่งนะครับผม จะพาไปดูนะครับบรรยากาศแถวนี้นะครับแม่น้ำสองแควนะครับผมตรงนี้อยู่ข้างๆแม่น้ำสองแควนะครับ โอ้สวยมากครับงา ใหญ่ ครับ เดี๋ยวควาญแจ็คจะพาไปดูนะครับ แม่น้ำสองแควนะครับผม โอ้สวยงามมากนะครับ ไป
ถ้าเดินจองเตร อันใดก็
เออ
ไม่โกงนะ อ่ะตัวนู้นถ้าเบิกโกงอ่ะตลอด ถ้าดูใช้ดีใช้ จื้อเตี้ยมันเคลียร์กันเลย
นี่นะครับเป็นแม่น้ำสองแควนะครับผม ที่สวยที่สุดนะครับ โอ้ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ น้ำจะ ขุ่นนะครับ ผมไม่เหมือนตอนควาญแจ็คมาส่งสับปะรดช่วงนั้นนะครับ น้ำใสปิ้งเลยนะครับ ครับ เจ้า ตามซีเมนต์
มาซีเมนต์เนาะ แต่ตัวนี้เดี๋ยวหลับสิ
นี่ครับมาอีกเชือกแล้วนะครับผมนี่ยีรับสวยนี่
มาแล้วล่ะ เบอร์เจีย
เขาจะขี่ไปลงน้ำนะครับ น่าจะเป็นเชือกนี้นะครับที่กลับบ้านนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่อ้อเหรอ สวยสวย สวย
ก็ไม่
เดินไปลงน้ำนะครับผมมีแต่ก็มี สีดองเมียนตี ทำย้ายช้างวันนี้กลับบ้านครับรอใบย้ายนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
พูดได้แล้วแบบนี้เปรียบ กี่สไตล์นะฮะ ถ่ายรูปเยอะหรอ